ก็แข็งเนาะ
นั่นแหละ ที่ประมาณชนะ เราไปสั่งแบบในคณะเขาพูดยังไง
เอาพอเสียงที่หนารู้ว่า
ร้องยังอยู่ไร แบบ
ยังบ่ได้คุยกัน ที่แกเป็นรถซาเล้งโอ้ยเสียง
ดังแง่ครับ
กูมักเสียงแบบนั้นเหรอวะ มวนมาเสียงคมชัดแน่น เดี๋ยวหารถซาเล้ง
มันอยู่ใส่ดิ
รถส่งนมไหม นมมันได้จัง ตั้ง200ตัวนะ ที่นี่มันก็น่าสวยอยู่ แต่ว่าอันนี้นี่มันขอบมันบ่ทันแห้งเอามาเขา เอาขี้ฝุ่นเลยเป็นลำโพงเก่าเนี่ย เนาะ
โอ้มันมีขาดเอาหัวพันอยู่
เอาขาดเอามาหุ้มใส่กัน
น่าขาด บ่ห้องบ่อย่างนั้นเอาหน้าเสียเลย
ห้อง
ได้เลย
มันเหมือนแบบไปเอามากสุด
ขาดมาปูกันเลย
ตอบกูหน่อยฟังกูเห็น
หมายที่5หมายที่6ดอกทีเดียว
กูลง60ดอก
มี30ดอกตัวเจ้า
เอา
ตัวข้าตัวเนี่ยหรือ
วัดหัวก็ขั้นแก่เหมือน
นี่36ดอกลงหมด
เอา กูลงขางละ10ตู้เนาะ กูลงขางละ10ตอนนี้มันไปซื้อนั่นนะ6,000 ซื้อพลาสติก นี่มา ครบว่า เดี๋ยวไปใส่สองดอก
ไม่ผ่านนอนหุ่นรถด้วยกัน
มาว่างผ้าเห็นอะไรครับ
คือยามเบ็ดเขาตัว ตัวนั้นตัวเขาไว้จะอันละเอาสายกลาง
โอ้ข้างในเดียวก็เห็นต้น
เฮ้ยรถแหงไปเลย
โอ้ย
ออกเครื่องแอมแอมเลย
นี่ตัวเองเอา
ฮะ
นี่ตัวเอง นี่ไหน อ๋อนี่แบบนี่แบบรั่ว เห็นงัดไม่ได้แตก
ตัดไม่ใช่ไหมเหรอ
ไม่ใช่หรอ เออเป็นเท่านี้ นี่แหละนี่แหละ
อันนี้เสียบแหลมเสียบได้ก็ได้แล้วบัดนี้
เอาขากล้องมาตั้งไว้อยู่
ไปเอาดิ
ฮะ ขากล้องนี่เหรอ
เอาใส่หน่อย เดี๋ยวดูเขา
ได้ก็ได้ เอามา เอาลองเอาของที่กัน ลอง
คือเนี่ย
ลำโพงเหรอครับ ทำไม ใส่ลำโพง
จังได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 อายจังจังสิได้เป็นจังไดจังสิได้เป็นจังไดจังสิได้เป็นจังไดจังไดจังไดอยากเป็นพ่อห่างมาใจอยากเป็นพ่อห่างพ่อห่างพ่อห่างมา
ได้เองครับ ที่
ใจ
ครับ ครับใจกันลงเลย
น้ำมันรวมกัน
อันนี้มันตรงอะไรอยู่อันนี้ตรงนี้ขันมุ้งว่าตรงกูดิ
ดังมาอยู่กลาง
แม่เขาบอกว่าจับตู้ได้ใช้ตัวนี้ไหม
สงสารพวกแม่เจ้าเหตุงานเจ้ากำเหตุแก่ลาที่ต้องที่มักผู้ใดก็บ่ดีแก่ลาไอ้ยันเขาพาเจ้าไปแม่เอาไปไงน้องลาที่ว่าเจ้ากับลูกนี่ก็อยากให้เจ้าเข้าใจ ว่าอันใดดีบ่ดีให้คิดเอาเฮาสิเฮ็ดจังใด ให้เจ้าผู้ข้าแม่อยู่
ดังกาว ดังเป็นแกงกาวอาบแดด กาวอาบแดด อาบแดด
มีสิริหามีงานเกี่ยวบ่เป็นหรือรับจ้างเขาบ่รอผู้นำกันเราเจ้าบ้านกันได้ขี้ข้านขี้ข้านลูกไผว่า
เจ้าของเงินแต่ละคำเหือเหือโอ้พ่อแม่จะมาโลหงเสือใส่โตได้แต่ใส่ไปบ่เหลือ
คือว่าใจอยู่ไผว่า
ไปไปไปว่า
น้องลาสงสารพวกแม่เจ้าเหตุงานเจ้ากำเหตุแก่ลาที่ต้องที่มักผู้ใดก็บ่ดีแก่ลาไอ้ยันเขาพาเจ้าไปแม่ตัวไปไงน้องลาที่ว่าเจ้ากับลูกนี่ก็อยากให้เจ้าเข้าใจ ว่าอันใดดีบ่ดีให้คิดเอาเฮาสิเฮ็ดจังใด ให้เจ้าผู้ข้าแม่อยู่
ไปไปว่าไปไปไปว่า
ชนะ มน บองบานจูบหนึ่งโอนมานอง เจริญแค่กะลอง บองบานจุกแต่สไรเปล่า ตึกพระเนตรโซ การำปึงอีนาเฮยเล่า บองจำเมื่อเพลา ปะโซระโดเปียกสัญญา คืนหนึ่ง ม่วงบานตระการย้อยกิ่ง คิดถึงจริงๆอยากอิงนุนตาคนงาม คำรักรักพี่ ไม่มีไกลจากความจำฉะไหนยายเธอไม่จำลืมคำที่บอกหักกัน ยบเอ่ยยบยวน บ้องกรวนมือแต่เราสไล กะนงกำกรีเรียไตร บ้องแสนอะไร เสน่หา ยบเอ่ ยยบบันสงัดต้องสา อ้อยขยมรำพึงนอนา เปรียจันทราเปรียชงาย เดือนดับ ลับลงพี่คงคอยเกอ คอยหาเพียงเธอ อยากเจอล้นดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้นสิ่งเป็นใคร พี่รักรักเธอกว่าใคร ต้องตายทำไม มีเธอ ยบเอ๋ยยบยวน บ้องครวนมือแต่เราสไตร กนงกำปรีเรียไตร บ้องแสนอะไร เสน่หา ยบเอ๋ยยบบัดสงัดสองตา อ้อยขยมรำพึงนอนอา เปรียจันทราเปรียชงาย เดือนดับ ลับลงพี่คงคอยเกอ คอยหาเพียงเธอ อยากเจอล้นดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้นสิ่งเป็นใคร พี่รักรักเธอกว่าใคร ต้องตายทำไม มีเธอ ย่านเจ้านั้นบ่ฮักอายย่านหัวใจ ของพี่เป็นแผล กลัวจริงกลัวสายเกินแก่ กลัวจริงกลัวสายเกินแก่หัวใจเป็นแผลสิเอายายัง ใส่ ยานเจ้านั่นแผลเป็นอื่นปล่อยให้พี่คมคืนแล้วไปหาแฟนใหม่ ยานเด้ก็ยานหัวใจ ยานเด้ก็ยานหัวใจ ที่ห้องทำให้น้ำเจ้าอยู่ยังคืนยานแต่แม่เอวกลมสิมาตีแถลงลมตมบ่มีขลาดมืนหากบ่ฮักขอให้ตรงฮักคืนหากบ่ฮักขอให้ตรงฮักคืนอย่ามาตีขลาดปืนให้ใจอายนี่คิดน้ำหากเจ้าสิตัดสายใยจะลืมเด้อจอมใจเจ้าพุทธายลำลามสัญญาว่าจะแต่งกันเดือนสามสัญญาว่าจะแต่งกันเดือนสามเจ้าพุทธายลำลามอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ ยานแต่แม่เอวกลมสิมาตีแถลงลมตมบ่มีขลาดมืนหากบ่ฮักขอให้ส่งฮักคืนหากบ่ฮักขอให้ส่งฮักคืนอย่ามาตีขลาดลืนให้ใจอายนี่คิดน้ำหากเจ้าสิตัดสายใยจะลืมเด้อจอมใจเจ้าพุทธายลำลามสัญญาว่าจะแต่งกันเดือนสามสัญญาว่าจะแต่งกันเดือนสามเจ้าพุทธายลำลามอย่าลืมเด้อ ลืมเด้อ โอ้การดา ตาหวานทหารเกณฑ์ขอลาจากน้องคำสั่งสั่งต กรมกองลาน้องไปเพียง2 ปีไปเป็นพล ทหารรับใช้ชาติให้สมศักดิ์ศรีกันน้องเจ้าคนดีอยู่ทางนี้คอยพี่มา พี่จะลาไกล ใจหายให้สัญญาแล้วจะมาเยี่ยมเยือนน้องอยู่หลังอย่าแช่เชือนเตือนนิดอย่าทำผิดสัญญายามฟัง จดหมายเขียนไปถึงที่เถิดนาสู่เสาพี่จะลากลับมาหาคนความร้อนเปลวแดดที่แผดเผา และความเก่าหักขาดของคราดไทย จำมองมนเพราะจนต้องทนไป อยากร้องไห้ฝนไม่ตกอกระทม อยากฝากคราบน้ำตาเอาไว้ หมดพลังใจหดเหี่ยวเปลี่ยวคืนคมกินจิ้งหรีดแทนปลาอกข้าตรม ดื่มน้ำขมปนทรายไม่วายเว้น ตั้งหน้าไม้เที่ยวไปหางานใหม่ยังจำได้ครั้งเก่าเราอยากเห็น หลับตานึกครั้งใดให้ลำเค็น ถิ่นไหนเป็นเหมือนที่อีสานกู อยากฝากคราบน้ำตาเอาไว้ หมดพลังใจหดเหี่ยวเปลี่ยวคืนคมกินจิ้งหรีดแทนปลาอกข้าตรม ดื่มน้ำขมปนทรายไม่วายเว้น ตั้งหน้าไม้เที่ยวไปหางานใหม่ยังจำได้ครั้งเก่าเราอยากเห็น หลับตานึกครั้งใดให้ลำเค็น ถิ่นไหนเป็นเหมือนที่อีสาน กู ลมหนาวช่วยพัดยอดไผ่ อ่อนเอ็นไหวหัวใจมองมน ดวงตะวันจวนจะลับปลายโพนหนุ่มน้อยหน้ามนบ่ายแคนเป่ามาหนุ่มน้อยหน้ามนบ่ายแคนเป่า มา
ลมหนาวช่วยพัดยอดคอย สาวสำน้อยหัวใจภาวะ เสียงแคนเล่นแตรแย่มา อกสาวบ้านนา สิบาคลั่งตาย อกสาวบ้านนา สิบาคลั่งตาย
คิดฮอดจนใจเป็นตางคิดฮอดสาวอยู่บ่สร้างอยากมาถามมาไทย รู้หรือเปล่าผู้บ่าวเป็นไข้ใจ อดบ่ล้นทนบ่ได้หัวใจมันห่ำหอนหัวใจหัวใจมันห่ำหอน ลาเอ้ย อรไทย อรไทย ย้อนมันทนบ่ได้อ้ายไหมไทยจังมาแว คือบ่เปิดประตูออกมานั่งหน้าบ้านพ่อให้อ้ายนั่งนำแน่นอนหลา
โอ้ย ไอไหมไทยตัวนั่น น้องกับพ่วมกินข้าวผ้าเดียวกับอีแม่ ล้างถ้วยป่นถ้วยแจวแล้ว ห้องก็ได้แต่งตัวตัวอายเข้ามาแม่
อรไทยเอ้ยความอ้ายคิดฮอดเจ้าบ่มีหยังสิมาทอ คิดอีหลีคิดกระดอจนกินข้าวกระบอลงคนตัวหลา
หืมจังแม่นเพิ่นเว้าคือ อันเป็นข่าวนั่นน่ะได้ยินอยู่เด้อ
โอ้ยสิหาว่าเขาซาซื่อๆเขาซาซื่อๆดอก
หืมจังแม่นเชื่อ ทั้งหลายเพิ่นเมินน้ำคนทั้งหลายเพิ่นเมินน้ำ